เจ้าสู้ก็สู้แต่เล่นเปิดเผยตัวตนซะแบบนี้เนี่ยนะ แล้วเจ้าเปิดเผยตัวตนแบบนี้ไปทำไมกัน ก็แค่อยากระบายอารมณ์ถ้าหากไม่ให้คนรู้ว่าข้าเป็นคนตีข้าจะระบายอารมณ์ออกมาได้ยังไงล่ะ เส้นทางตัดเตรียมล่วงหน้าทุกอย่างรู้หมดแล้วอาจารย์เองก็ได้เตรียมไว้ให้เจ้าแล้วด้วยเจ้าคิดเสียว่าออกไปข้างนอกเดินเล่นสักรอบก็พอ ลูกชายจะสงสัยแล้วสิว่าทำไมแม่เล็กถึงได้ยอมช่วยข้าขนาดนี้ แม้ข้าจะแซ่หลิวแต่ก็ยังเป็นคนของสกุลฟ้าน ตระกูลกัวมักจะหาเรื่องพวกเราตระกูลฟ้านก็คงไม่อาจนิ่งเฉยเอาได้ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ใช่แล้วก็เช่นนั้นแหละในเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราควรจะออกไปกันเลยไหม ขอบคุณมากครับท่านแม่เล็กข้าขอตัวกลับก่อนดี เจึงท่าอาจารย์นักว่าความตระกูลฟ้าน คนเมืองหลวงนี้ว่างกันนักหรือไงถึงได้เล่นแห่มารวมตัวกันมากขนาดนี้เชียวในฐานะที่ข้าเป็นผู้ว่าความประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นคนเยอะนอกสายขนาดนี้เลยนะ มาแล้วสินะฟ้านเสียน ข้าน้อยเองขอรับ ผู้แซ่ฟ้านทำไมอยู่ในศาลถึงไม่ยอมก้มหัวของตัวท่านที่เคารพนี่เจ้าไม่เคารพกฎที่มีมาอย่างนั้นหรือ ซ่งซือเหลินผู้ว่าที่มีชื่อในเมืองหลวง นิสัยแบบนี้ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมเมื่อคืนถึงได้ทำเรื่องชั่วช้าแบบนี้ด้วย ใช่แล้วใช่แล้ว คนนี้คือ เขาคือผู้ว่าความส่งซื่อเหลินที่มีชื่อเสียงในเมืองหลวง คนผู้นี้นับว่ามีนิสัยค่อนข้างแย่มักชอบทำงานให้กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงมีฉายาว่าเงินถึงปากขยิบข้าน้อยมีชื่อเสียงพบเห็นศาลเลยไม่อาจทำความเคารพได้เท่าไหร่นัก มีเหตุผลมีเหตุผลในเมื่อคุณชายฟ้านเป็นคนมีชื่อก็ไม่จำเป็นต้องคำนับอะไรหรอก เอ๊ะ การพิจารณาคดีได้เริ่มต้นขึ้นเป็นทางการแล้วหากมีเรื่องอะไรก็พูดมาได้เลย เมื่อคืนฟ้านเสียนได้ปิดทางที่ถนนและก่อเหตุชั่วช้าทุบตีทำร้ายผู้คนบนถนน ส่วนนี้คือผู้เสียหายของเรากัวเป่าคุณลูกชายของผู้ว่าขอนายท่านโปรดตัดสินคดีด้วย คุณชายฟ้านมีเรื่องเช่นนี้ด้วยเหรอ อาจารย์เจิ้งข้า คุณชายไม่ต้องห่วงให้ข้าจัดการเอง เหลวไหลสิ้นดีกล้าพูดจาไร้สาระได้ยังไงกัน คุณชายฟ้านของข้าเมื่อคืนพักอยู่ที่บ้านสกุลฟ้านมีสาวรับใช้มากมายต่างก็เป็นพยานให้กับเขาเป็นไปได้ยังไงที่คุณชายฟ้านของข้าจะแยกร่างได้กัน หลักฐานมัดแน่นแล้วแท้ๆยังจะบอกยืนยันว่าคุณชายตัวเองถูกอีกหรือ เจ้ามาไร้เหตุผลเกินไปแล้วเจ้าสิข่มเหงเกินไป นั่นมัน ดูถ้าคุณชายฟ้านดูเป็นคนบริสุทธิ์นะไม่น่าจะเป็นคนทำร้ายแน่ๆใช่แล้วใช่แล้วตรงกันข้ามคุณชายกลัวเหมือนกับคนห่อเกี๊ยวมองยังไงก็ไม่ใช่คนดี ขอถามนายท่านคดีนี้ถูกเขียนไว้ชัดเจนถี่ถ้วนดีแล้วผู้ลงมือก็อยู่ตรงหน้าชั้นศาลเหตุใดถึงไม่รีบเร่งตัดสินโทษให้เขาเลยเล่า อ่ะอ่ะนำคนมาจับคุณชายฟ้านซะ ช้าก่อน ตามหลักคดีแล้วคุณชายกัวเมื่อคืนวานถูกคนอุ้มแล้วเอากระสอบมาครอบก่อนจะทุบตีอย่างน่าสังเวช ในเมื่อถูกคุมศีรษะถูกทุบตีหัวแล้วจะเห็นหน้าของผู้ทำร้ายที่ลงมือได้ยังไงกันแล้วเหตุใดถึงเล็งเป้าไปที่คุณชายฟ้านด้วยล่ะ ก็ก็มีเหตุผลดีเนาะ ซึ่งเขาได้ยินเสียงของคุณชายตามปกติแล้วซึ่งคุณชายฟ้านเองก็ยอมรับออกมาแล้วนี่ หรือว่าในช่วงเวลานั้นท่านจะปฏิเสธว่าตัวเองไม่ใช่ผู้ก่อเหตุไม่คิดจะยอมรับเรื่องนี้อย่างนั้นหรือ ข้าไม่ยอมรับเจ้านี่คิดจะยั่วยุข้างั้นหรือ แค่เสียงศึกษาข้อกฎหมายดีแล้วหรือไม่เห็นเคยได้ยินมาก่อนเลยว่าคนเราจะตัดสินอีกฝ่ายด้วยน้ำเสียงแบบนี้ด้วย อ๋อข้ากะแล้วว่าเจ้าต้องพูดแบบนี้ แค่เสียงคงไม่อาจยืนยันได้จงดูนี่ซะข้าขอให้ทุกท่านได้อ่านบทกวีนี้ด้วย อะไรนะ วายุไร้ขอบเขตนกสีขาวบินกลับรังต้นไม้โยกเยกเกียดเสียงกอบแกบผ่านแม่น้ำแยงซีไร้ที่สิ้นสุดฤดูใบไม้ร่วงผ่านไปแขกนับร้อยปีต้องโดดเดี่ยวอยู่บนท้องเรือนผ่านความยากลำบากท้ายที่สุดจบที่เรือนสุรากวีดีไม่ทราบว่าใครเป็นคนแต่ง เออคือก่อนนี้มันเกี่ยวอะไรกับคดีไม่ทราบ บทกวีนี้ถูกเขียนโดยคุณชายฟ้านเมื่อคืนที่ตำหนักจิ้งอ๋องและเมื่อคืนคุณชายกัวก็ถูกโจรชั่วนั้นทุบตีพร้อมท่องบทกวีนี้ไปด้วยยังไงล่ะ มันทำให้คุณชายกัวเกิดความกลัวและเจ็บปวดอย่างมาก นี่มัน เจ้าทุบตีคนก็ทุบตีไปแต่ร้องบทกวีเพื่อหากเป็นแบบนี้ก็ถูกอีกฝ่ายจับตัวได้นะสิ ไร้สาระเกินไปแล้วเจ้าบอกว่าคุณชายฟ้านเขียนบทกวีนี้ตอนบ่ายตอนกลางคืนมีคนทุบตีตีไปท่องบทกวีไปเนี่ยนะฉากแบบนี้มองยังไงก็ไร้สาระมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่จะทำ หากจะพูดแบบนั้นแสดงว่าไม่ยอมรับหรือว่าคุณชายฟ้านเป็นคนตี ไม่มีหลักฐานชี้ชัดเจ้าแต่โมเมแบบนี้แล้วจะบอกว่าพวกเราตีคนได้ยังไง เออคือในเมื่อหลักฐานล้วนแล้วไม่เด่นชัดไม่สู้เราเปลี่ยนวันพิจารณาคดีดีไหม ข้าเองก็เห็นด้วย ช้าก่อน หากจะพูดถึงหลักฐานพวกเราเองก็มีอยู่เหมือนกัน คนเหล่านี้คือคนขายหาบเล่ที่เมื่อวานเห็นฟานเซียนเป็นผู้กระทำไหนลองบอกสิว่าพวกเจ้าเห็นเหตุการณ์ยังไงบ้าง เมื่อวานข้าน่ะเห็นฟานเซียนออกจากเรือนจิ้งอ๋องและไม่ได้กลับเข้าบ้านของตัวเอง เมื่อวานข้าได้เห็นฟานเซียนไปที่ตะวันตกของเมือง เมื่อวานพอไปตะวันตกแล้วข้าก็เห็นฟานเซียนอยู่ในรถม้าและข้าก็เห็นเมื่อคืนว่าเที่ยงคืนคุณชายฟ้านได้ทุบตีรถม้านั่น ขอถามคุณชายฟ้านเมื่อคืนวานท่านเดินไปไหนมาไหนยามค่ำคืนกันหรือ ดูเหมือนคงจะปิดบังไม่ได้อีกแล้วสินะ ค่ะคุณชาย เมื่อคืนวานข้าอยู่ที่หอสุราเมาไม้ทั้งคืนเลย อะไรเนาะ ผู้สงสารก็มีไปเล่นอะไรแบบนี้เลยเดี๋ยวนี้ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองไม่แปลกใจเลยที่ทำไมตัวเองไม่ยอมพูดออกไป ผายลมสิวะ ข้าข้าจะฆ่าเจ้าเมื่อคืนยังอยู่บนถนนอยู่เลย เงียบๆหน่อยพิจารณาคดีอยู่ควรใส่ใจคำพูดนิดหนึ่ง เรือนสุราเซียนหรือคุณชายฟ้านพอมีบุคคลเป็นหลักฐานหรือไม่ แม่นางสือลี่ลี่เป็นพยานได้นะ งั้นหรือแม่นางสือลี่ลี่วันนี้เพิ่งออกจากเมืองหลวงไปเป็นเรื่องบังเอิญเกินไปหรือเปล่านะไม่รู้ว่าอาจจะมีบางคนกลัวว่าแม่นางลี่ลี่ไม่กล้าพูดจาอะไรออกไปมากกว่ามั้ง แค่ไม่กี่ชั่วโมงตระกูลกัวก็รับรู้เรื่องของสตรีงามในเรือนสุราเมาไม้ว่าออกจากเมืองหลวงได้แล้วหรือดูท่าเรื่องนี้จะประมาทไม่ได้แล้วสิ เรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจนแน่ชัดแล้วว่าคุณชายฟ้านเป็นผู้ทุบตีจริงทั้งยังปลอมแปลงหลักฐานด้วยขอให้นายท่านพิจารณาคดีบทลงโทษด้วยเถอะ อันที่จริงยังมีอีกคนที่จะพอเป็นหลักฐานได้ เอ๊ะใครอีกเนี่ย องค์ชายจิ้งอ๋อง องค์ชายโลเป็นไปไม่ได้ ตระกูลกัวตระกูลฟ้านยามนี้องค์ชายจิ้งอ๋องมีส่วนเกี่ยวข้องอีกนี่มันทุบตีคนแล้วเรื่องผีบานหรือไง และดันมาเกิดในการพิจารณาคดีของข้าอีกข้าเอาชีวิตไปเกี่ยวชัดๆฟ้านเสียนพูดจาไร้สาระเกินไปแล้วนี่คิดจะใส่ร้ายองค์ชายจิ้งอ๋องอย่างนั้นหรือเรื่องนี้ท่านจะต้องรับรู้แน่ๆเจ้าพูดได้ถูกเรื่องนี้เอาไว้ตรวจสอบก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลังเถอะเลิกศาลแต่เพียงเท่านี้ ไม่นะข้าจะฆ่าเจ้า หรือว่า เรื่องทั้งหมดนี้อยู่ในแผนของเขาหมดแล้ว วายุกันโชคฟากฝาสูงตะงานนกร้องบินหวนคืนถิ่นต้นไม้ส่งเสียงหวั่นไหวไปมาแม่น้ำลำธารไหลที่สิ้นสุดเหล่าแขกล้วนเดินทางพันลี้เจ็บปวดโดดเดี่ยวเพียงลำพังร่วมร้อยปีผ่านทุกยากลำบากหนาวเหน็บ ไม่ต้องนึกเลย บทกวีของเจ้าหนูตระกูลฟ้านเจ้าคิดเห็นยังไงบ้างล่ะ ไทเฮาหนางชิงแห่งวังหลัง ลูกไม่ค่อยเข้าใจตัวหนังสือระดับสูงมากเท่าไหร่แต่ฟังแล้วเหมือนจะดูดีไม่ใช่น้อย มเหสีแห่งหนานชิง ยิ่งกว่าดีอีกมันออกจะแฝงไปด้วยถ้อยคำที่ดียิ่งนักอีกทั้งช่วงถัดไปก็ยังสื่อถึงการเขียนธรรมดาว่าตัวเองนั้นเป็นคนแบบไหนด้วย ในประโยคนี้แฝงไปด้วยถ้อยคำที่หนักมากอายุเท่านี้แต่กลับเขียนถ้อยคำเช่นนี้มาได้ยังไงกันนะเกรงว่าเด็กผู้นั้นจะเป็นนักปราชญ์แล้วล่ะ ลูกเขยข้าเองก็ดูเหมือนจะโชคดีไม่ใช่น้อยจริงๆน่านชิงองค์หญิงใหญ่ นางน่ะล้มป่วยและอ่อนแอมาโดยตลอดพี่จักรพรรดิเองก็ยืนยันอยากจะให้นางแต่งงานกับลูกชายตระกูลฟ้านหลังจากนี้ควรทำยังไงดี วันเอ๋ออาการเจ็บป่วยก็มาจากเจ้านี่แหละเจ้าหนาไม่ได้ให้โชคกับนางตอนนี้พูดได้เต็มปากไปก็ไม่ใช่อะไร ฝ่าบาทหน้าได้อนุมัติเรื่องแต่งงานไปแล้ว เจ้ามาหาข้าเพื่อพูดเรื่องนี้จะเกิดอะไรได้ อีกอย่างพ่อหนุ่มตระกูลฟ่านเองก็มีพรสวรรค์ไม่ใช่น้อย นับว่าคู่ควรกับวันเออแล้ว พี่ชายจักรพรรดิเองก็คิดว่าดูไม่เหมาะ แต่ก็ให้แต่งงานกับตระกูลฟ่าน ถ้าหากรู้ว่าฟ่านเจี้ยนกับหลินลั่วฟู หุบปาก พวกเจ้าออกไปก่อน ข้า อ้อย ท่านแม่ ข้าบอกกี่ครั้งแล้วอย่าพูดชื่อคนคนนั้นออกมาต่อหน้าข้าอีก เจ้าไม่อายแต่พวกเราราชวงศ์อับอายยิ่งนัก ถ้าหากปีนั้นไม่ใช่เจ้าเอาตัวเองปกป้องแซ่หลิน ข้าก็คงจัดการกับนางไปแล้ว ลูกรู้ดีว่าผิด อย่าโกรธเลยนะท่านแม่ โกรธลูกสาวไปก็ไม่ใช่เรื่องดีอะไรหรอก เกี่ยวกับงานแต่งของว่านเอ๋อผู้แซ่หลิน แม้แต่บิดาของเขาก็ห้ามเอ่ยถึงเป็นอันขาด เข้าใจแล้วหรือไม่ ลูกสาวเข้าใจแล้ว เอาล่ะพูดจบแล้ว มีขันทีบอกว่าที่ศาลในเมืองหลวงมีการพิจารณาคดีอยู่ หือพิจารณาคดีไหน ที่ขนาดพวกสุนัขเฒ่าเหล่านั้นกลับสนใจด้วย เรื่องนี้ในเมืองหลวงผู้คนนับสนใจมากนัก ว่ากันว่าลูกชายของมดิตกัวกำลังฟ้องบุตรชายสกุลฟ้านอย่างฟ้านเสียน ว่ากันว่าฟ้านเสียนได้ทุบตีเขายามค่ำคืน เจ้าจะบอกว่าผู้ที่เขียนบทกลอนยอดเยี่ยมนั้นตีคนอย่างนั้นหรือ